วันนี้เราจะมี scroll สามร้อยยี่สิบ ปี เอ้ย สิบ ปี สามร้อยยี่สิบ ใบ แน่ เปิดสักสามร้อย ปีกูตายห่าไปละ มีคัมภีร์รวมธาตุ ยี่สิบห้า ใบ คัมภีร์ในตำนาน สี่ถึงห้า ดาว เจ็ดสิบแปด ใบก็ตีกลมๆคือ แปดสิบ แสงมืดยังไม่รวมซื้อคาดว่าน่าจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ scroll ส้มอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ใบ อันดับแรกที่จะต้องเปิดนะครับ จะเปิด scroll ส้มก่อน เพราะว่าผมกำลังหาบีดมองน้ำอยู่ แล้วก็เผื่อได้ตัวอื่นก็เอาไปย่อยเป็น support แสงมืดไป พร้อมแล้ว let's go ไปฮะ <coughs> วันนี้เปิดกันยาวๆ เปิดกันอ่วมๆ นะครับ เปิดกันยาวๆ เปิดกันอ่วมๆ ไม่ซื้อปีก เอาออกมาแล้วตัวหนึ่งคิเมล่า เฮ้ย เอาโหยแล้วได้แล้วมองน้ำพี่หงจัดไปไวๆครับพี่สิบโลแล้วกูบอกแล้ววันนี้มันใช่ วันนี้ทรงมันดีว่ะ วันนี้ทรงมันใช่จัดเลยว่ะพี่ ตาม rate นะครับ ตาม rate สิบแรกปุ๊บสองตัวเลย เด็กๆร้องกันละงมนะฮะอย่างนี้มาสองตัวแรกสวยๆเลยนะครับ เราได้บีดมองแล้วกับคิเมล่าน้ำคิเมล่าน้ำเดี๋ยวย่อย ก็ถือว่าออกตามเป้า แล้วก็ทุกตัวผมมีหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตัวอะไรก็ได้ แต่ตัวที่ขาดก็จะมีพุดดิ้งน้ำตัวนี้เป็นตัวแสบเลยนะ ที่ผมก็อยากนะผมเห็นคนใช้แล้วแม่งอยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่าแม่งมี heal ใช่ไหมตีธรรมดา heal เหม่อลอย แล้วก็มี buff อีกเฟี้ยวอยู่นะตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรเราต้องเอาบีดมองก่อนเพราะว่ามันเป็น meta ของมันตอนนี้ไป จะได้ไม่ต้องลีลาครับ ไปกันต่อ โอ้โห roll แรกคุ้มจัด ถือว่า success แล้วนะ เพราะออกมาสองตัวเลย พันสี่นี่เห็นเขาบอกว่าสามร้อยสี่ร้อยจะได้สักหนึ่งหุ้ยไอ้เชี่ยมันใช่แน่เลยว่ะวันเนี้ย โอ้โห วันนี้ทรงมันดีว่ะคนดู มาอีกตัวฮะ เฮ้ยถ้างั้นผมไม่ต้องเอา rate ติ๊ก rate ผมเอาติ๊ก rate ออกได้แล้วดิ ใช่ไหมอันเนี้ยเราเราไม่ต้องใช้แล้วไง scroll ส้มอ่ะเราก็ไม่ต้องติ๊ก rate แล้ว ใช่ไหมไม่ต้องติ๊ก rate แล้วเนาะ เฮ้ยแต่ติ๊ก rate มันออกไงมันออกรัวปะ ออกไปสามแล้วนะคนดูยังเปิดไม่ถึงร้อยเลยมั้ง ออกไปสามตัวงงจัด กระตุกกระตุกโอเคกระตุกสี่ดาวน้ำสี่ดาวลมไปแล้วสี่ดาวไฟเหมือนยังไม่มานะ ใช่ปะ ถึงกับต้องตามมาดูบังเอิญอยู่แนวเดียวกันโอ้สวัสดีครับ เฮ้ยแนวอะไรวะเนี่ยแนวดีจัดเลยว่ะหนึ่งสองสามมาแอบเปิดแนวนี้เหรอครับอ๋อสวัสดีครับเราไปแนวอื่นเดี๋ยวให้คนแม่งมันๆหน่อยดีกว่าคนดูสิบสองหรืออะไรนะ อ๋อร้อยสิบโอเคโอเคเดี๋ยวไปร้อยสิบ อีกสิบปียังมีภาคสามอีกไหมครับผมไม่แน่ใจเลยครับ ห้าดาว เฮ้ย ใช่หรอถ้ากูไปเปิดอันนี้ไม่ออกกระจายไปแล้วหรอออกมาสี่ห้าตัวเนี่ยยังไม่ถึงสองร้อยใบเลยนุ้ย เฮ้ยทำไมมันดวงดีอย่างนี้ แม่งเชื่อป่ะพอออกแบบนี้ตอนต้น stream นะเว้ยเดี๋ยวดูตอนแสงมืด เงียบกิ๊บ พูดเราได้ไม่เมื่อกี้มันในนี่ไง ไม่แลกปีกเหรอไม่แลกครับไม่แลก เรา สนับสนุน แสงมืดอยู่แล้วครับแล้วก็ไม่รู้จะแลกปีกไปทำไมเพราะว่ามันไม่ได้เลทอะไรของผมละ เออว่ะหรือจริงๆเราควรหยุดเก็บไว้ดองไว้เปิดตัวใหม่วะคนดู คือแต่ทรงมันมาอยู่นะ ทรงมันมาอยู่ เราทำเพื่อเราจะไปไปเอาแสงมืดเพิ่มนี่หว่าเออเราขออีกนิดนึงแล้วกันขออีกนิดนึงแล้วกันขออีกสักตัวหนึ่งแล้วกันอะ เดี๋ยวขออีกสักตัวหนึ่งแล้วหยุดดีกว่า ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งแล้วหยุดเลย ผมว่าไว้ดองรอตัวใหม่โอเคโอเค เดี๋ยวขออีกสักตัว หรือไม่ก็เหลือสักพันหนึ่งก็ได้ ถ้ามันไม่ออกนี่สวยจัดเลยนะ เออโอเคมาละ อาร์คน้ำนะครับ เหลือพันหนึ่งเลยอ่ะคนดูหกร้อยขอเพิ่มไลค์หน่อยขอเป็นสามร้อยอ่ะระหว่างรอสามร้อย ขอสักสามร้อยไลค์คุณผู้ชม ขอให้น้องให้นุ่งได้เดินต่อหน่อย กดสองทีคนอื่นดิให้คนอื่นกดดิให้คนอื่นกด คนที่ยังไม่กดอ่ะ เนี่ยใกล้ละ ขาดอีกสี่สิบคนดูขาดอีกยี่สิบ อย่านะอย่าห้าดาวนะอย่ามีห้าดาวขอยาวๆเลย เฮ้ยไอ้เชี่ยมัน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 ตึงจัดเลยว่ะคนดูวันเนี้ย มันกี่ตัวแล้ววะคนดูยังไม่ถึงสี่ร้อยใบเลยอะมันออกไปกี่ตัวแล้ววะเฮ้ยกูว่าแสงมืดกูไปแน่เลยว่ะ อาคาอีกสิบสี่ไลค์ครับคุณผู้ชมอีกแค่สิบสี่ไลค์เท่านั้น แสงมืดมันเอาคืนเหรอ เรากันตายเลยมั้งแสงมืดอ่ะ โอเคสามร้อยไลค์ละขอบคุณครับ ใครยังไม่กดกดต่อได้เรื่อยๆนะ ช่วงนี้เล่นบ่อยช่วงนี้ผมเล่นบ่อยครับ เนี่ยอาทิตย์นี้เล่นเล่นทั้งอาทิตย์เลย วันละสิบปีกบ้าง สิบห้าปีกบ้างยี่สิบปีกบ้าง สามสิบปีกบ้างห้าปีกบ้างก็แล้วแต่สลับสลับกันไปมีมีวันที่กดสามสิบปีกอยู่สองวันอะ เฮ้ยเริ่มเงียบนานแล้วว่ะ เราจะไปสกอร์ สิบปีหรือว่าจะข้ามธาตุก่อนคนดูเอาไหน ข้ามธาตุมียี่สิบห้าใบสิบปีมีสามร้อยยี่สิบ เอาไหน อ่าข้ามธาตุเยอะกว่านะข้ามธาตุเยอะกว่านะ โอเคไปฮะข้ามธาตุติ๊กเลดอยู่แล้ว เป็นตัวตลก ไม่มีกระตุก เอ้าแต่มันออกว่ะเป็นวอลคิลี่น้ำนะมาแล้วหนึ่งตัวแล้วก็เราจัดการ เคลียร์ก่อน เคลียร์ไปก่อน ไปกันต่อ มายากรเชิดหุ่น น้ำเป็น step เคลียร์ไปก่อนเหมือนเดิม เคลียร์ไปก่อนเสร็จปุ๊บมาต่อ อสูรนักวางระเบิดน้ำแม่ถ้ามาอีกตัวหนึ่งนี่ฮาเลยนะ <laughs> ห้าดาวมาไม่หยุดนะฮะตอนนี้อุ้ยท่าน้ำเยอะจังอะ เฮ้ยไม่มีธาตุอื่นเลยเหรอพี่ โอเคโลโบลมไม่กระตุกเลยวะ ห้าดาวก็ไม่กระตุกนะผมงงมากเลยวะ โอนิโมชะไฟ ลิสลม เฮ้ยกระตุก และเป็น ฮาร์กแสง เหลือกระตุกสี่ดาวมืดปะ เพราะเมื่อกี้เราได้เราได้เราได้หมดอ๋อเรายังไม่ได้ห้าดาวไฟก็เหลือกระตุกห้าดาวไฟกับ กระตุกเอ่อกระตุกสี่ดาวมืดนะครับห้าดาวไฟกับสี่ดาวมืดนะ โอเค วิน้ำกระจายเลยว่ะ มีแสงตัวแดงเมื่อกี้นะฮาร์กแสง โคโลโบนาเฮ้ยน้ำเยอะจัด เฮ้ยกระตุกปลอมมะเนี่ยแต่มันกระตุกนิดๆนะ โอเค ผู้กันไฟครบแล้วต่อไปถ้ากระตุกคือแสงมืดกับ กับอืมอะไรนะ มืดสี่ดาวโอเค กูสะดุ้งเลยเฮียเมื่อกี้ ตกใจเลยเห็นคำว่านิว <laughs> สี่ดาว <laughs> เป็นตัวใหม่นะครับที่เรายังไม่มี ออกแสงมืดอยู่ เป็นตัวใหม่นะเมื่อกี้ เหลือหกใบเออนึกว่าห้าดาวเมื่อกี้ เหลือห้าเฮ้ยกระตุก กระตุก เอ๊ะครบแล้วนะ ต่อไปถ้ากระตุกห้าดาวแสงมืดอย่างเดียวแล้วต่อไปถ้ากระตุกคือห้าดาวแสงมืดอย่างเดียวแล้วนะเออต่อไปกระตุกคือห้าดาวแสงมืด เงียบกิ๊บ เฮ้ยกระตุก กระตุก กระตุก ตุกปลอม นะครับ ใบท้าย โอเคมา